เฮ้อาชา
สุดที่รักแสดงแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
เย้
กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเอาเข้าบัญชีกลางช่วยเหลือพวกเราครับบ้านสุดที่รัก
แชร์ไปแชร์ไป เฮ้
ลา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 
ลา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 
ลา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  ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อนขอยอกรขึ้นพนมก้มเกศา
น้อมคำนับกราบคุณครูที่บูชาตามตำราสืบสร้างแต่ปางบัน
ลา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 
พระพิฆเนศเรศวรควรกราบเท้าเทพเจ้าผู้ฉลาดใจอาถรรพ์มีพระเศียรเป็นคชาปัญญาชาญปาฏิหาริย์ที่มีสี่กร ปรายโกฏนาเนื้อก็เรือริดผู้เริ่มคิดนาฏศิลป์มาสั่งสอนพระประสบปัญญาสดสร้างบทกรโหนละครมอลำเป็นตำรา องค์พระเพชรรู้กันผู้ชาญฤทธิ์ผู้เริ่มคิดเพลงไว้ให้ศึกษาเครื่องสังคีกี่สีปีชวารมนากองโยนต่อโพนไทย เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ไทยเห็นแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยเริ่มที่ไล่เล่นที่แรกแขกทุกทีฮัชชาราตวนลิเกทั้งมวลแสดงดี
ที่มาบทที่รักสร้างสรรค์งานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ว้าว
กราบสวัสดี มิรักนักชมลิเกไทย อันเป็นที่รักยิ่งของบ้าน สุดที่รักครับ ขอบคุณความรักความเมตตาครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็โอนเข้าสู่บัญชีกลางเพื่อช่วยเหลือพวกเรานะครับและจันนี้เป็นจันทร์สุดท้ายที่เราจะได้พบปะกันนะครับทางแฟนเพจสุดที่รัก และวันที่สิบสี่นะครับเราพบกันแน่ครับกลางวันนะครับเราได้พบกันอย่างแน่นอนนะครับและวันที่ยี่สิบสามที่สุพรรณบุรีครับวันนี้เราสนุกสนานกับการไลฟ์สดด้านหน้าเวทีและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และโอนเข้าบัญชีกลางให้พวกเราด้วยผู้ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะครับในการไลฟ์สดทุกๆครั้งครับ ศิลปะถิ่นไทยไม่ลบหลู่ช่วยเชิดชูกันไว้ไม่สูญหายทั้งร้องรำทำเพลงบรรเลงไปลิเกไทยจะบรรเจิดช่วยเชิดชูรายการต่อจากนี้ไปเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยวันนี้เสนอในท้องเรื่อง แรงสาบาน แรงสาบานสุขสนานกันไหนติดตามรับชมครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ โอนเข้าบัญชีกลางที่หน้าแฟนเพจสุดที่รักครับช่วยเหลือพวกเรา ฉากแรกครับท่านผู้ชมผู้เกียรติ พบศิลปิน ที่ท่านชื่นชอบนะครับ ในการแสดงของเขา ซึ่งเป็นดาวร้าย มาความสามารถครับเป็นเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือเด่นชัย
โอ้
เด่นชัยสายเพชรครับ
เอ เอาเอเอาเอ
สัมพันธ์ธนูเพชรครับ ชมในท้องเรื่องแรงสาบาน สุดสนานต่อได้เลยนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นนะครับ โอนความช่วยเหลือเข้าบัญชีกลางของพวกเราครับ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับและบัญชีส่วนตัวของศิลปิน
นะผู้ให้เยี่ยมยุทธสุดยอดนะเคยปล้นเฮาเรือยศ เฮารำใหญ่ ไม่ต้องบรรยายถ้าเรื่องร้ายหนายาและเสือชดนี่แหละข้าโจรใหญ่
ไอเสือร้ายจอมซ่า ผู้มีลีลาเจ้าเล่ห์ชอบอันธพาลเตเพ นิสัยเกเรชั่วร้าย
และปนกันมาทั่วมาถึงครัวบ้านทุ่ง ว่าปล้นมาทั่วจะปล้นครัวบ้านทุ่งแล้วจะเกิดเรื่องยุงใครอย่าแย้ง
ไก่แก้วว่าเอา
นี่พอครัวคนดื้อเขาว่าชื่ออลุงแดงอ่ะ
ว้าว
นี่พอครัวคนดื้อและเขาว่าชื่ออลุงแดงน่าควร น่าระแวงฟังไว้ แล้วปล้น ไม่หายแล้วปล้นไม่มีแห้ววันนี้จะปล้นละแถวแถวหับผักไห่
วันนี้เด่นชัยสายเพชรรับบทบาทเป็นเสือหนักครับ
ผักไห่
มีลูกน้องชื่อว่าน้อยนา นี่คือ ซุ้มโจรนะครับซึ่งมีเสือหนักเป็นหัวหน้า
วันนี้กูต้องการออกปล้น สิ่งที่กูต้องการจะปล้น นั่นคือเสียวิโรธกูได้ข่าวว่าตอนนี้เสียวิโรธต้องการจะมาทอดกฐินแถวแถวผักไห่มึงเตรียมลูกน้องครบแล้วหรือยังวะ
สิ่งที่พี่ให้ฉันไอชาติผู้นี้ ได้เตรียมสมัครพรรคพวกตอนเนี้ยฉันสั่งไอ้ชั่ว เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดีมากจำเอาไว้ให้ดีเรื่องนี้อย่าให้รู้ถึงหูอีช้อยเมียกู
เสือหนักปล้นมาทั่วแล้วโจรไม่มีที่จะปล้นแล้ว
เพราะถ้าหากกูปล้นสำเร็จวันนี้
หันมาปล้นวัดครับ
กูจะสบายไปตลอดชีวิต
ถ้าหากเป็นพี่สบายอย่าลืมฉันนะ
เดี๋ยวเจอกันหน้าซ่องโจร
ไปเลยลูกพี่
รู้ว่ามีเศรษฐีจะมาทอดกฐินครับจะปล้นกองกฐินแล้วครับ และฉากต่อไปนี้ พบกับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับ
ยาย
ที่ ท่านรักและเมตตาครับ ผู้นำทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่คนแรกของเมืองไทยไอ้หนุ่มยอด